สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะมา เรียนรู้วิธีโหลดแอป ShopGenix กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปกดที่ลิงก์นะคะ ที่เพื่อนๆส่งมาให้เราเลยนะคะ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บ เขาก็จะพาเราไปโหลดแอปพลิเคชันนะคะ โหลดได้ที่ Play Store แล้วก็ App Store ของ iPhone ก็ได้นะจ๊ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะพาเราไปที่หน้า แอป ShopGenix นะคะ แล้วเราก็ไปติดตั้งกันเลยนะคะ ติดตั้งไว้ที่เครื่องนะคะ แล้วเราก็จะนะคะ ก็ไปกรอกข้อมูลนะคะ การสมัครก็ใส่ชื่อนามสกุลของเรา ID Line นะคะ แล้วก็พร้อมเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังจากนั้นก็รอรับรหัส OTP นะคะ ก็จะส่งมา ทางโทรศัพท์ของเรา แล้วก็กรอกลงไปเลยค่ะ ตามเลข OTP นั้นนะคะ เป็นอันว่า เสร็จสิ้นการสมัครเรียบร้อยค่ะ รอรับ SMS พร้อมรหัสสมาชิกและรหัสผ่านค่ะ รอเข้าระบบผ่านแอปได้เลยจ้า หลังจากนั้นเราก็จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งกันนะคะ โดยเราก็ไปที่แอป ShopGenix นะคะ เสร็จแล้วก็ไปล็อกอินนะคะ โดยใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ พร้อมกับรหัสผ่านก็ส่งมาพร้อมกับรหัสสมาชิกมาทาง SMS เราก็กรอกรหัสผ่านลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเราก็จะมาดูหน้าตาของแอปของเรานะคะว่าสวยงามขนาดไหนคะ และมีสินค้าให้เราช็อปเยอะแยะมากมายเลย เราไปช็อปนะคะ สินค้าใน ShopGenix โดยไปที่ตะกร้ารถเข็นเลือกสินค้าที่เราต้องการนะคะ หยิบใส่ตะกร้าเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปนะคะ กรอกที่อยู่จัดส่งพร้อมแนบสลิปการโอนเงินนะคะในช่อง การจ่ายเงินนะคะก็มีหลากหลายนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็จะมีสินค้าแบรนด์ชั้นนำนะคะ อย่าง ของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาร่วมเป็น partner กับเรา ส่วนสินค้าที่ขายดีที่สุด นั่นก็คือตัวสเต็มเซลล์นะคะ นะคะ เราก็เลือกช้อปปิ้งได้เลยค่ะ กรอกรายละเอียดนะคะในการ จัดส่งนะคะ เราก็กรอกตรงจุดจัดส่งด้วยนะคะ เพราะตอนนี้เราไม่ไปรับของเองกันแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อยพร้อมเบอร์โทรศัพท์ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ รอรับสินค้าที่บ้านได้เลยนะจ๊ะ และส่วนถ้าเราอยากช้อปปิ้งใน เขาเรียกว่า แอปพลิเคชันต่างๆที่มาร่วมกับช็อปของเรานะคะ เราก็ไปตรงรูปบ้านนะคะ เราก็จะสามารถช้อปปิ้งจ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าบ้านค่ารถ จ่ายทุกอย่างเปลี่ยนเป็นรายได้กลับคืนมาผ่านแอป ShopGenix นะคะทุกคน อย่าลืมไปทดลองช้อปปิ้งกันเลยนะจ๊ะ